ผู้ประกอบการรายสุดท้ายเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับการเสริมทักษะและค้นหาความถนัดของเด็กไทย
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ผม ธีรเดชสุภธีระสุพงศ์นะครับ จบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สาขาวิชา Pure Math ปัจจุบันนะครับ ผมรับจัดโครงการติวให้กับโรงเรียนต่างๆ แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษสอนวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมและก็มัธยมนะครับ สิ่งที่ผมนำมาเสนอ Shark ในวันนี้นะครับ เกิดจาก pain point ของผมสมัยที่ผมเรียนม.ปลาย ที่ไม่รู้ว่าตัวเองถนัดหรือชอบวิชาอะไร เป็นการเรียนไปแบบไม่มี passion มันน่าจะมีเครื่องมืออะไรสักอย่าง ที่จะทำให้เราสามารถรู้ถึงความถนัดของเด็กๆได้ และวันนี้ครับแพลตฟอร์ม onclick นะครับ จะเข้ามาตอบโจทย์แล้วก็แก้ pain point ของผม ซึ่งประกอบด้วยกันทั้งหมดสาม product หลักนะครับ product แรกครับคือโปรแกรมที่ค้นหาศักยภาพการเรียนรู้แฝงรายบุคคลผ่านการสแกนผิวลายนิ้วมือ เพื่อให้รู้จักตัวตนแล้วก็ปัจจุบันนะครับ องค์กรชั้นนำได้นำศาสตร์นี้เข้ามาใช้ในการพัฒนาบุคลากรภายในบริษัทนะครับ product ตัวที่สองครับเป็นคอร์สเรียนเสริมทักษะ เพื่อสร้างศักยภาพของเด็กทั้งในตำราและนอกตำรา แล้วก็ตัวที่สามครับเป็น sandbox ครับพื้นที่ที่มีไว้ให้เพื่อเด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง ผมจึงอยากเรียนเชิญ Shark ทุกท่านนะครับ ร่วมลงทุนกับผม สามจุดหก ล้านบาท แลกกับหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณครับ
ทำไมต้องทำไมต้อง สามจุดหก ล้าน
อ่าผมคำนวณมาจากปริมาณนักเรียนที่ผมอยากจะเข้าไปทำการสแกนค้นหาความรู้ให้เขาครับ
คือเพื่อจะไปสแกนความรู้ของเขาแล้ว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 ผมสมมติผมลงไปผมได้อะไรนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ ปกติผมจะได้รายได้สามทางครับ จากการเหมาโครงการให้กับโรงเรียน แล้วก็จากการที่ขายแบบรายบุคคล แล้วก็ให้กับองค์กรที่สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ รายได้ตัวนี้มันก็จะเป็นงบประมาณเข้ามาครับ
โทษทีอันนี้อันนี้เราเคยเราเคยลองทำมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเคยทำมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมทำมาประมาณหนึ่งหมื่น คนครับ เฉลี่ยคนละเก้าร้อยบาทครับ
คนละเก้าร้อยบาท หนึ่งหมื่น คนก็เก้าล้าน
ใช่ครับ
แล้วคุณเก็บมากี่คนนะครับ stat อันเนี้ย
หนึ่งหมื่นลายนิ้วมือครับ
หนึ่งหมื่นรายนี่มันพอไหมหมายถึงว่าแค่พันคนนี่มันพอที่จะ
เราต้องทำต่อครับ
ไม่ผมว่า shark หมูเขาหมายถึงว่า Data Point อะครับ
ครับ
เออ
stat ที่คุณเก็บมาเอามาจากไหน
ครับ
ก่อนที่จะมาวัดไอ้พันคนเนี้ย
อ๋อ มันมี Data เก่าๆครับ Data เก่าๆของของ
เออเอามาจากไหนครับ Data เก่า
เอามาจากไหน
อ่ามาจากสถาบันที่ผมไปอบรมครับ
จากที่ไหน
แล้วก็มีจาก Data จากต่างประเทศ
อ่าแล้ว Data พวกนั้นมาจากคนกี่หมื่นคนกี่ล้านคน
อ่าเขาใช้คำว่าหลักล้านนะครับ หนึ่งล้านถึงสิบล้าน
อ่ะ แล้วแล้วคุณได้
ครับ
Data นั้นมาได้ไงฮะต้องไปจ่ายตังค์มาหรือได้มาฟรีหรือยังไง
นั่นน่ะสิ
อ๋อไม่ครับ
ฮะ
ผมไปเข้าคอร์สอบรมครับ แล้วก็เรียนรู้เรื่องนี้มา
อ่า แล้วเขาก็เลยให้ Data นั้นคุณมาเลย
อ่า มันเป็น Data ที่สรุปผลเรียบร้อยแล้วครับผม
แบบแบบนี้ถ้าคุณหมูเขาไปเรียนเขาก็ได้ Data มาใช่ป่ะ
ก็ไปเรียนบ้างไงไปเรียนแบบคุณก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับทำได้ครับทำได้
ตอนนี้โทษทีแบบเนี้ยในเมืองไทยมีอยู่
ไม่ถึงสิบครับ
ไม่ถึงสิบเจ้า
ใช่ครับ
อืมตอนนี้เป็นรูปแบบบริษัทใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีรายได้เป็นยังไงครับ
อ่าปีที่แล้วผมสามารถทำรายได้อยู่ที่ประมาณหกแสนบาทครับ
ต่อปี
ต่อเทอมครับ
หกแสนนี่เป็นของคุณคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับใช่หลังจากแบ่งแล้ว
อ๋อก็คือถือว่าไม่ใช่รายได้แล้วหกแสนคือกำไรถูกไหมเพราะคุณแบ่งหมดแล้ว
ใช่ครับคือผมให้ติวเตอร์เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมหกสิบ
อืมคุณกิตลองดูไหม
ครับใกล้ๆจะได้เดินใกล้ๆลองเลยฮะ
อ้าวงั้นต้องพี่หมูละไหนพี่หมูลองนะ
ครับผมได้ไหมได้ไหม
ได้ครับดูได้เลยครับ
ถ้าลายนี้เราก็จะบอกสมมุติว่าเป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่ง
ครับ
เราก็จะบอกว่าไม่ชอบขัดแย้งกับใคร
นี่ดูดูของเฮงเอาหรือเปล่าคะ
ทำตามสั่งได้ดีอย่างนี้หัวหน้าชอบมาก
จริงว่าหมู แย่แล้วกู
ข้อดีของลายนี้เราจะบอกเด็กๆว่าให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่เก่งเพราะเขาจะซึมซับทุกอย่างมาหมดเลยค่ะถ้าอยู่กับคนที่เก่งจะเก่งมาก
สมมติว่าถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยแนะนำเรียนคอร์สขายคอร์สต่อยังไงคะ
ผมเริ่มต้นจากการเข้าไปติวในโรงเรียนครับติววิชาการแต่เราเอาตัวเนี้ยเข้าไปเสริมให้เขาหมดเลย
แล้วพอเสริมเสร็จแล้วยังไงต่อ
ก็ก็คือเป็นโครงการที่เขาเหมาจ่ายมาอยู่แล้วครับ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ทำให้คุณมียอดขายมากขึ้นเหรอ
คือจากปกติผมจะติวให้กับห้องเรียนพิเศษแต่อันนี้ผมสามารถติวให้ทั้งโรงเรียน
อ๋อคือมันอันนี้เป็นตัวแถมจากคอร์สปกติที่คุณขายอยู่แล้ว
ใช่
โอ้จริงๆมันน่าจะต่อยอดตรงนี้อีกนะ
ตอนแรกเรานึกว่ากลับกันคือสแกนแล้วส่งไปเรียนเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คือตอนนี้จริงๆ core business คุณคือโรงเรียนสอนพิเศษแล้วคุณมีตัวนี้เป็นตัวคล้ายๆดึงดูดลูกค้า
ใช่ครับผม
แต่วันนี้คุณ present เหมือนกับว่าคุณมาเป็น tech แล้วคุณก็มีโรงเรียนสอนเป็นตัวแถมแต่ core business จริงๆมันมันกลับกันอยู่หรือเปล่าคะ
ผมมองว่ามันคู่กันเลยครับ
แล้วแปลว่าคนที่ซื้อแฟรนไชส์คุณก็ต้องเป็นครูสอนเลขอย่างนั้นเหรอคะ
อ่าเป็นผู้ประกอบการในท้องถิ่นครับ
แล้วเขาจะหาครูสอนเลขเขาต้องไปหาครูสอนเลขด้วย
มันมันจะเป็นคลิปคลิปการสอนด้วยครับ ผมมีทั้งหมดอยู่สามทางเลยครับสอนแบบออนไลน์ real time ผ่านระบบ conference กับสอนแบบ onsite แล้วก็สอนแบบ on demand ที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นวิดีโอการสอนนะครับ
คลาสที่คุณสอนทั้งหมดอ่ะเป็นคุณสอนหรือว่าตอนนี้มีคนสอนเต็ม
มีคนสอนเต็มไปหมดเลยครับผมมีอยู่สี่สิบคนติวเตอร์ในมือผม
เท่ากับสิ่งที่เขาได้เวลาเขาซื้อแฟรนไชส์คือไอ้ตัวนี้บวกกับคลิปวิดีโอซึ่งเขาอาจจะไปหาที่อื่นเรียนเอาออนไลน์ก็ได้
ใช่ครับแต่ว่าเรามีตัวที่ว่าสถาบันนี้มีทั้งคอร์สกับวิชา
และไอ้ตัวนี้
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นเหมือนกับเป็นจุดขายเขาที่มันแตกต่างจากคนอื่น
จริงๆมันกลับกันเนาะจริงๆเหมือนบอกว่าถ้าทำอันนี้เสร็จแล้วได้ว่าควรเป็นอะไรแล้วควรจะหาคอร์สที่มันเหมาะกับเด็กนะนะคนนะเด็กน่าจะน่าจะอย่างนี้น่าจะมีคนเรียนเยอะมากกว่าปะ
คือคอร์สที่ผมมีครับมันจะมีครอบคลุมกับกับศักยภาพของเด็กคือผมอยากพัฒนาให้เขาได้เรียนหลายๆคอร์สอย่าง มันมันไม่ได้มีแค่ฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับมันยังมี business model อยากให้เด็กๆต่างจังหวัดได้รู้จักโมเดล canvas บ้างผมอยากไปทำเป็น co-learning ครับให้เด็กๆได้ลงมือทำจริงหลังจากที่เขารู้ skill ของตัวเองแล้วรู้แล้วเรียนแล้วทักษะแล้วแต่ไม่มีพื้นที่ให้เขาตอนนี้ผมกำลังทำโมเดลนี้อยู่สมมติเขาเรียนด้านการเกษตรเขาเขาอยากเรียนโมเดลนี้เขาก็จะได้ลงมือไปปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยครับคือเรื่องกวดวิชาเนี่ยผมก็ติวปกติแต่ผมแค่รู้สึกว่ายุคนี้มันต้องเพิ่มขึ้นมาเด็กบางกลุ่มเขามี skill ด้านธรรมชาติแทนที่เขาจะเรียนฟิสิกส์เคมีอย่างเดียวเขาควรจะมานั่งทำอะไรอย่างนี้ด้วยเพื่อให้ได้ลงมือทำเหนื่อยจริงอะไรจริงทำจริงอย่างเงี้ยครับ
คิดว่ากี่กี่ปีคืนทุนครับสามจุดสามจุดหกล้านเนี่ย
ผมตั้งใจไว้หนึ่งปีครับ
คือจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีอะสิ่งที่คิดทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องดีแต่ผมว่ามันไม่เหมาะมันไม่เหมาะที่จะมี partner เพราะอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็น personal เป็นอะไรที่คิดทำ
ครับ
อันนี้อันนี้ผมมองแล้วมันกึ่งกึ่งไม่ใช่ธุรกิจร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นผมผมขอผ่านครับ
ครับ ขอบคุณครับ
คิดว่าคุณเหมาะกับเป็นติวเตอร์น่าจะเป็นติวเตอร์ที่ดีเก่งครับแต่ว่าเรื่องเรื่องธุรกิจผมคิดว่าคุณอาจจะยังยังสับสนอยู่ตอนนี้ขอผ่านก่อนนะครับขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็จริงๆชอบเรื่อง education tech อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ที่วันนี้ยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าอาจจะฝากไว้เป็นการบ้านคือในมุมของเรื่องธุรกิจ
ครับ
นะครับว่าอาจจะต้องหา partner หาทีมหา co-founder ก็ได้ครับที่เก่งทางด้านนี้นิดนึงและเราก็ลุยทางด้านสายสาย อาร์ แอนด์ ดี ที่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาไปแต่มีเพื่อนหรือว่า partner ที่ที่ทำเกี่ยวเรื่องธุรกิจที่แบบ หัวไวทางนี้หน่อยก็เป็นกำลังใจให้ครับดีลนี้ยังไงเดี๋ยวอาจจะขอผ่านกันครับ
ผม ขอบคุณครับ
คือผมเข้าใจนะว่าการศึกษาเนี่ยมันมันสามารถพัฒนาได้ตอนนี้คุณมีเครื่องมือที่มันดีอยู่แล้วอะที่สามารถบอกว่าเด็กคนนี้เป็นอะไร
อืม
เก่งอะไรคุณต้องหาอะไรที่มันแตกต่างจากวิธีการศึกษาแบบเดิมๆถ้าคุณสามารถทำตรงนี้ได้นะผมว่าเด็กเรียนคุณเต็มไปหมดเลยผมว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะครับอย่าหยุดฝันแล้วก็อยากจะให้สู้ต่อไปนะครับขอเป็นกำลังใจให้แต่
ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ขอผ่าน
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับ
เรื่องของ business model เนี่ยคิดว่ายังจะต้องปรับเรื่องของอย่างที่บอก input ต้อง generate ออกมาให้ได้เป็น output ที่สัมพันธ์กัน
ครับ
ทีเนี้ย เท่าที่คุยคุณยังไม่มีอะไรสัมพันธ์กันเลย เราต้องมาคุยกันแหละแล้วก็ปรับให้เอ่อสิ่งที่คุณมีเนี่ยสุดท้ายเงินที่ลงไปเพิ่มมันจะสามารถสร้างกำไรสร้างรายได้กลับมา สิ่งที่อยากจะเสนอให้ในวันนี้เนี่ยก็บอกว่าถ้าคุณบอกว่า สามจุดหก ล้านเนี่ยเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆก็ถือว่าคุณก็ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะแล้วเพราะฉะนั้นคงจะไม่ต่อเรื่องเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าจะขอให้เงินลงทุนเนี่ยเป็นสองเฟส เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอาไปครึ่งหนึ่งก่อนแล้วถ้าคุณทำรายได้ เพิ่มขึ้นอีกเท่าครึ่งคุณค่อยเอาไปอีกครึ่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าเป็น shark ท่านเดียวที่เสนอคุณต้องคิดแล้วล่ะค่ะว่าคุณจะรับดีลนี้หรือเปล่า
เหลือ shark จริงเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สนใจในธุรกิจ onclick ของคุณตู่ มาดูกันเลยครับว่าคุณตู่จะรับดีลนี้หรือไม่
รับครับ
เร็วไปป่ะ
ผมตั้งใจมาเพื่อหา connection โดยเฉพาะเลยครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็สุดท้ายผมก็รับดีลจากคุณจริง ก็ต้องขอขอบคุณคุณจริงมากๆที่ให้โอกาสผมได้มีโอกาสได้ทำงานตรงนี้ขอบคุณมากครับ
ไม่แต่ว่าเขามาช่วยจริงสอนเด็กได้ไงจริงโอเคกับตรงนั้นไง
จริงๆถ้าถ้าวัดแล้วว่ารู้ว่าเป็นอะไรแล้วมีคอร์ส math เลยอ่ะ อันเนี้ยโอ้โหขายเด็กขายเด็กได้ทั้งประเทศอ่ะ
ใช่ใช่
ปรับนิดเดียวทำให้ชัดเจน